เนี่ย อ่ะ เอ้ยเต็ม ไม่มีอะไรทำเลยแม่ ไม่มีอะไรทำ หล่น ไปแล้ว ไม่มีอะไรทำไม่เฉยมาถ่ายเล่นๆปีใหม่ อีหยังวะ <laughs> จริงเนี่ยไม่มีอะไรทำ อยู่กับห้องโง่ๆไม่ใช่ห้องกูด้วยห้องป้า วันนี้มานอนบ้านแม่ เฮ้ย สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของ ปีนี้แล้วก็ ถ้าคลิปนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมหรืออัดเกมลงอะไรก็ นั่นแหละอย่าตกใจอย่าอะไรนะคือ ไม่มีคอม ครับ ว้าว ว้าว เนี่ย สวัสดีปีใหม่ครับ ก็ วันนี้ลงหน้าเลยกันเพราะผมคงไม่ได้ออกไปเขาดาวกับคนอื่นเขา ก็เวลาคงจะนอนแล้วกับ ที่นี่ ครับก็ โอเคสวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุข ปีนี้อาจจะเป็นปีที่เหี้ยแต่ก็เหี้ยครับ เมื่อไหร่ นั่นแหละนะ ขี้เกียจพูดแล้ว ไปเจอกันใหม่ปีหน้าครับ ก็ ถ้าเกิดทำงานแล้วได้ ซื้อคอมได้ก็ซื้อโน้ตบุ๊กหรือซื้อคอมได้ก็จะซื้อมาก่อนนะก็ ไว้อัดเกมให้ดู ตอนนี้ผมมีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์นิดหน่อยก็คือ iPhone อัดหน้าจอ แล้วไม่สามารถพูดไมค์ได้ นะครับ ก็ปัญหานี่งงมากเลยก็อะไรก็ไม่รู้ คือเปิด record ไมค์แล้วนะ แต่ก็ไม่ขึ้นก็นั่นแหละ นะ ก็ ใครรู้วิธีแก้ปัญหาก็บอกไว้นะครับ ใช้แอปในของตัวในกล้องเลยก็ ไม่สามารถพูดไมค์ได้ครับ อาการเป็นประมาณว่าถ้ากดอัดแล้วเสียงเกมจะเบาลง ไปเยอะ เสียงพูดไมค์จะไม่มี อันนี้คือพูดถึงใส่หูฟังนะ ใส่หูฟังแบบสายนะครับ ก็ นะ เสียงเกมเบาลงไปเยอะ เสียงพูด เสียงไมค์จะไม่มี ตอนโทรมามีคน ตอนโทรมา ดังในเครื่องไม่ดังในหูฟัง ไม่สามารถพูด คุยในหูฟังได้ แต่ ใช้หูฟังดูสื่อได้ดูอะไรได้ประมาณนี้นะครับผม ใครที่ พอรู้ปัญหาเกี่ยวกับอันนี้ก็บอกเลยกันจะได้ เอามาแก้ปัญหา โอ้โหหน้าผากกู <laughs> โอเคครับสำหรับ ปีนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้า part หน้าเหี้ยเลยปีหน้าไอ้ควายเอ้ย ไหนกูวะ รู้เรื่องเสียงอะไรโป๊ะโป๊ะโป๊ะวะรีบจุดพลุกันเด้อ รีบจุดพลุกันไปไหนวะยังไม่เที่ยงคืนเลยเสียงโป๊ะโป๊ะโป๊ะมาแล้ว อะไรวะ จุดพลุกันเบาๆกูจะนอน
เหี้ย